อยู่กับนันทวันภาพยนตร์D955แล้วก็559ครับ วันนี้เรามาดูจอของอันนี้ของหน่วยไหนจาน อันนี้ของ 955 ใช่ไหม นี่จอนี้ใช้งานมา 5 ปีเนาะจานเกือบ 5 ปีแล้วเนาะ5 ปีนะครับ อันนี้จอ 26 เมตรเนาะ
บุลำบันมาแล้วนี่
นี่ อันนี้จะ 5 ปีแล้วดูรอยมีรอยปะครับผม บางคนถ้าไม่สังเกตดีๆนะครับ จะไม่เห็นรอยปะเนาะจานเนาะ ครับผมนี่
ใช้จอนี้ตลอดจอเล็กไม่ค่อยได้ใช้
โอ้ อ๋อส่วนมากใช้แต่จอใหญ่เนาะจานเนาะของหน่วย 12 ล้อ นี่ครับ นะครับ นี่อาณาจักรของนันทวันภาพยนตร์ครับผมนะครับ เนี่ย จอ 5 ปีครับผมนะครับ สภาพโอ้โหยังดีอยู่เลยนะฮะ อันนี้คือล้างเสร็จใหม่ๆเลยบ่จาน เพิ่งล้างเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ จอ 5 ปีนะครับ โอ้รักษาได้ดีรักษาได้มาตรฐานเยี่ยมมากเลย ฮะเสร็จตั้งแต่ตอนเที่ยงอ๋อนะครับ อันนี้จอ 26 เมตร ฮะ ใช้งานตลอดเลยเนาะอาจารย์เนาะโอ้ ครับนี่โอ้ หน่วยแบกน้ำไม่ใช่หน่วยแบกหนังนะหน่วยแบกน้ำ <laughs> ทำทุกอย่างครับผมนะครับ อะไรที่ได้ตังค์เอาหมด เย้สนอมเตินอ่ะ ทางนู้นหน่วยD559ครับ <laughs> เนี่ยจอ 5 ปีครับผมนะครับ ใช้งานนะครับอู้นะครับ แล้วถ้าตากแดดร้อนๆงี้มันไม่ขาดบ่อาจารย์ อ๋อมันเป็นเนื้อผ้าแบบไหนอาจารย์ มันเป็นหนังบ่ พลาสติก อ๋อครับ ใช่
เราก็
อืม
ในวงการเขาเรียกแบบอะไรนะ
เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งเนาะครับผมนะครับ
เราก็รู้จักแต่ผ้าจอ
หัวผ้าจอนะครับ เราเรียกแต่ผ้าจอ แต่อีกแบบหนึ่งเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับ เอาครับ ทีมงานเรารอทางนู้นแล้วครับ เดี๋ยวเราไปกันนะครับ ไปเอาพึ่งกันนะครับ วันนี้พามาดูจอ 5 ปีนะครับ กับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับผมกับD955ครับผมนะครับ จอ 26 เมตรนะครับ ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองคนด้วยนะครับ ที่พาดูนะครับ สวัสดีครับครับผม นี่ครับของหน่วยนี้ครับ หน่วย10 12 ล้อครับผมนะครับ ทำอะไรกันนะ นอนนอน <laughs> พักผ่อนกายานะครับอ่ะ นะครับ นี่ก็เข้ามาที่บ้านเฮียนะครับกับบ้านเจเลยนะครับ ดีเจสบะครับผมเอาลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ